น้อง
มีปืน
ขายไหม
มี
จะเอา
แบบไหน แบบดีหรือแบบธรรมดา
เอาอย่าง
ดีมาเลย
เอาแบบสั้นหรือแบบยาว
สั้น
ก็ได้
อัดแก๊สหรืออัดลม
อัดลม
เอา ลูกโม่หรือเม็กกาซีน
แม็กกาซีน
ดำด้านหรือดำเงา
ดำด้าน
รอแปป
เออ
หมด
เอาแล้วเหลือแบบ
ไหนบ้างเนี่ย
หมดทุกแบบ
เอาไอ้เตี้ยเอ้ยแล้วจะถามอะไรเยอะแยะเนี่ยมันเสียเวลาเข้าใจป่ะ
มีแต่ กุญแจมือเอามา
เอามา
เอาแบบเหล็ก
เหลืออะไรมันเอามาหมดอ่ะมาวางเรียงเลยเดี๋ยวกูเลือกเองเอาน้ำเปล่ามาด้วย
เอาน้ำ
น้ำอะไรก็ได้เปิดตู้เย็นเจอน้ำแล้วออกมาแค่ของกี่ขวดแล้วมา
ถ้ามันไม่มีแก้
น้ำอะไรก็ได้ไม่เอาดิ โอ้ย